สิบพันกีบแม่น้องสุนมาลาสา
สาวผู้ไทย ใส่บาตรบุญออกพรรษา
อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุสัพเพปูเรนตุสังกัปปา
สองนิ้วนะแม่
เอาเลยนี่
จันโท ปัณณะระโส ยะถา มะณิโชติระโส ยะถา
หรือว่าพอออกไม่ออกกำลังเกมเซอร์บาทอยู่ผู้ชายก็ยังหลายอยู่ยังบ่ทันได้เบิดจ้ะทุกคน
อืม มาอีกแล้วแก้วแก้นจะทาดี
อย่าพาวเด้อเนี่ย
เออมีแมวน้อยผู้ผู้สากสิบขั้นกี
สบายดีทุกๆคนเด้อสบายดีขอต้อนรับเข้าสู่ช่องเกสรสาวผู้ไทย Channel จ้ะทุกคนมื้อนี้มื้อนี้เป็นอันมื้ออันนั้นออกพรรษาเมื่อวานนี้แล้วมื้อนี้เฮามาเซอร์บาตรอยู่ที่วัดบ้านนาเด้อบ้านเฮาเองนี่แหละจ้ามากับหมู่ข้างหลังน้องเก๋นี่แต่หมู่น้องเก๋ว่าเฮากล้องนำน้องเก๋ก็เลยออกมาผู้เดียวออกกล้องผู้เดียวแล้วก็เอิ้นน้องเก๋เอ้ยเล็กเนาะอยู่บ้านเดียวกันนี่เราจักอัน ขึ้นไปเอาเครื่องเอาของปะเฮ้ย <laughs> นี่น้องเก๋มากกับคนก็หลายเติบไปแล้วพี่ๆพอดีเวลาตอนนี้ก็เจ็ดโมงกว่าๆเนาะตอนเช้า เพิ่นกำลังสิเกม เซอร์บาทกันแล้วจ้ะทุกคนเฮ้ยเฮาลืมเอาสารมาบ่ พาจีรอนเฮาบันแต่ คนหลายบ่เฮ้ย เอาตัวไปลงบ่นี่มื้ออันนี้ก็สิเป็นห้างเมื่อคืนนี้จ้ะที่เพิ่นอัน ไต่เทนไต่ธูปอ่าออกพรรษาแหละจ้ะทุกคน น้องเก๋ก็สิยังให้เบิ่งบริเวณแถวรอบๆวัดเด้อ คนก็สิลง อ่า หลายๆก็ลงมาแล้วเด้อทุกคน มีทาง มีเฒ่าแน่สาวๆก็มีแต่บ่หลายจ้ะทุกคนบ้านน้องเก๋ส่วนหลายก็เพิ่นไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานอยู่ฝั่งไทยเบิดแล้ว นี่ก็สิเป็นบ่อนเสิร์ฟข้าวบูชาเสิร์ฟสาม เสิร์ฟสามก้อนบูชาพระพุทธพระธรรมแล้วก็พระสงฆ์ทุกคนเนาะ มือก็สิสั่นๆแหน่ บ่มีตากล้องไปไปซิเลยก็เยอะแยะทุกคนไปผู้เดียว เสิร์ฟข้าวบูชาก่อนทุกคน นี่น้องเก๋สิเสิร์ฟอัน ข้าวบูชาก่อนจ้ะทุกคนเสิร์ฟสามก้อน ย่าเพิ่นก็เกมโตแล้วเนาะน้องเก๋ก็เล็งๆเพราะน้องเก๋ บ่มีผู้อัน บ่มีพี่เลยก็ตากล้องก็เลย เรียนหันเรียนนี้ผู้เดียว สาธุ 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 วันนี้เฮาสิเฮาสู่ขั้นตอนเสิร์ฟบาตรแล้วได้จ้ะทุกคนคนมากก็ผู้ดีหลายเติบเลยนี่บริเวณทางหลังน้องเก๋นี่เนาะ คนเต็มบ่ละ นี่ ประชาชนหรือว่าชาวบ้านนาเด้อเฮาเอง มื้อบุญออกพรรษา ย่าเพิ่นก็ลงมาแล้วเนาะพู้นอยู่ทางหลังน้องเก๋นะ เฮ้ยไปไปถามเบิ่งสาดอยู่ทางเทิงปะมีบ่ ไป่ะซะ บ่ถ้าเฮากับบ้านฮอดบ้านแต่เฮาจังอันมานั่งก็ได้เนาะ อ๋อเกี่ยวไปแนวนี้บ่คนบ่หลายปานเลย แล้วนั่งอันนี้เอาทุกคนไอ้ศาสตร์ก็ไปถือมา เยอะถ้าเยอะอัน ถ่ายบรรยากาศให้พี่ๆได้เบิ่งนำได้ชมนำเดียวมื้อบุญออกพรรษานี่แหละจ้ะเองก็ว่าสิจับสาดมาอยู่แล้วพัดลืม
มันบ่ได้เรื่องขึ้นว่าแบบแบบ
เสื้อเทิงๆบ่
ต้นมีหลายนะ
อืม มีข้าวต้มอีกเนาะ สาธุบุญนำเดียวเด้อจ้าพี่ๆทุกคน ทานผู้รับชมทุกๆคน ข้าวเสื้อบาทกะสิเสื้อถุงยางแบบนี้เอา มีน้ำส้ม น้ำส้มแล้วก็ขนม แล้วก็นม นี่จ้ะ เสื้อบาทมันกะ สิไปนั่งต่อก่อนจ้ะพี่ๆแม่เฒ่า แม่เฒ่าอยู่บ้านนี่เนาะ
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สาธุมะยังพันเต วิสุวิสุลักขณทายาติสรเนนะสาปัญจศีลานิยาจามาตุติยัมปีมายังพันเต วิสุวิสุลักขณทายาติสรเนนะสาปัญจศีลานิยาจามาตาติยัมปี มายังพันเตวิสุวิสุลักขณทายา ติสรเนนะสาปัญจศีลานิยาจา มา
ฮัลโหล ต่อไปตั้งใจสมาทานศีล นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ยังว่าจะเกี่ยวมื้อนี้
นะโมตัสสะภะคะ
มื้อนี้บ่
อือเลิกแต่วัดแล้วจั่งไปเบิ่งอีแม่เพิ่นว่าข้าวสุกแล้ว
วะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ค้างเกเรอยู่บัดนี้
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
<laughs> มีคนโทรมา
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ติสรณคมานังนิธิตัง
อามะพันเต
ปาณาติปาตเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทนาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทนาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิสาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิสาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัสสะปมาทัฏฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัสสะปมาทัฏฐานาเวรมณีสิกขา
สาธุอิมานิปัญจสิกขาปทานิสีเลนะสุขติยันติสีเลนะโภคสัมปทาสีเลนะนิพุติยันติตัสมาสีลังวิโสทะเย
สาธุปันเตสาธุปันเตสาธุ สังโฆตุ นะมาเมโชนันโตปนโตเยเตวาสมากตาดุลาภุโมติปันดาเจ้าทั้งหลายอาคาวาลวิเศษอยู่ในภูมิมาจันทามันเมืองวันวาตนาตนีเป็นเขาก็แก่พระบาทเจ้าตนทัดทรงสลญาน ขอจงลงมาเอายังเครื่องกินของท่านแห่งของข้าทั้งหลายอันใดตักบาตรจะนำคำจังอันใดกันมา ได้อุปถากได้คงทำได้จำศีลได้ตึงกินตึงทานตับตัวเท่าควายพงข้าทั้งหลายได้เห็นหน้าพระเจ้า ตุนชื่อว่าลิยาเมตโยหมดทุกตนทุกคนก็ข้าเตือนกราชาพงข้าทั้งหลาย ได้เอาข้าวใส่บาตรเป็นทานขอจงแผ่ไปวอดผู้งูปริวานและพี่น้องจบพงฟ้าขึ้นสู่เมืองแทนไกลแก่นขึ้นเมื่อถึงแทนแก้วเมื่อวันแล้ว เพียงนำมาของท่านไว้ตั้งตนังเมปเลโชตังเนปนาปัจจโยตุกราชาปฏิปตังหังนาคังบุชามา อุกราชาตุโนทุกกาปะวลังบุชา มา เอากาเกมเป็นแถวเป็นแถวเพิ่งดูกัน
ตอนนี้เกมกำลังสิเสิร์ฟบาตรเนาะทุกคนแต่น้องเกว่าสิมาถ่ายบรรยากาศในการเสิร์ฟบาตรให้พี่ๆได้เบิ่งนำกันสิย่างมาทางหลังพี่เละ เพราะว่าทางหลังนี้ก็มันว่างเนาะเราสามารถย่างมาได้จ้ะทุกคนถ่ายบรรยากาศตอนตอนเสิร์ฟบาตรนี้ก่อนเพื่อพี่ๆได้รับชมรับเบิ่งนำเดียวได้รับชมแล้วก็ได้เบิ่งนำเดียวจ้ะพี่ๆพระก็มีองค์หนึ่งแล้วก็มีย่า พระย่าองค์หนึ่งแล้วก็มีโจน้อยสององค์เด้อทุกคนเด้อ นี่จ้ะทางหลังอันนี้เป็นภาพทางหลังของวัดเนาะสิเป็นผู้ชายเสิร์ฟบาตรก่อนเสิร์ฟเบิดแล้วตามด้วยผู้หญิงจ้ะทุกคน อันนี้คุณพ่อเสิร์ฟบาตรจ้า โจน้อยก็สององค์ด้วยกันจ้ะทุกคน แล้วก็มีศิลวาทเพิ่นสิเอากระต่ามาเสิร์ฟเครื่องเสิร์ฟบาตรเวลาเต็มเวลาเต็มบาตรแล้วนะสิเสิร์ฟเทาะเสิร์ฟกระต่าให้เลย ตอนนี้ก็โยมโยมนะทุกคนเนาะบอกว่าสิเป็น โยมผู้ชายโยมผู้หญิงหรือว่าพ่อออกแม่ออกกำลังเกมเสิร์ฟบาตรอยู่ผู้ชายก็ยังหลายอยู่ยังบ่ทันได้เบิดจ้ะทุกคน พร้อมทั้งน้องๆพร้อมเด็กน้อยเพิ่นก็ลงวัดเสิร์ฟบาตรคือกัน บรรยากาศก็คือแบบ สดชื่นดีนะทุกคนเนาะอิ่มบุญอิ่มใจ บัดนี้ก็ผู้ชายก็เบิดแล้วจ้ะต่อต่อผู้หญิงหรือว่าแม่ออกเนาะหรือว่าโยมผู้หญิงกันนะคะทุกคน นี่ผู้อ่าถือกระต่า <laughs> สองนิ้วสองนิ้ว
ดูแจกก็มีอยู่บ่ เท่าของบุญอยู่บ่
สองนิ้วกันเด้อ ศิลวัตรมีจะคนนะ
แล้วจังหันไปเฮาและกา
สองบ่บ่มือ
ในตำราบาสี
อ๋อแม่นหมดเนาะ
บาสีสู่ขวัญคุ้มบาอาจารย์ได้ดื้อมันนี้นะเด้อ เออ มีเวมีงานสามท่ามเฮินเฮาก็โอดเอา เออมาแล้วฮีดจะก่อน ยังมือ เออผู้มีท่านได้ถือเครื่องมานั่นก็มือเอา หางจังหันและก็มือเอาให้ตำราบาสี เรียบร้อยสุดท้ายบริบูรณ์และกาอยู่ดีมีแห้งแต่เฮา เฮ็ดตามนี้ที่ตามข้องอยู่เย็นเป็นสุขสนุกสบายหายทุกข์หายโศก หายโรคหายภัยหายฮอดวัดฮอดไอ โรคข้าหน้าหน้าพยาธิ หายไปเบิด เอาเฮ็ดตามฮีตฮีตตามข้องสิ้นไตรมาสสามเดือนแล้ว ท่านอุ่นแย้มเพิ่นจะมาเลยได เอเพิ่นกะสิบพันกีบเด้อเพิ่นมาสมทบทุนก่อสร้างเป็นปัจจัยสิบพันกีบสาธุ ใจเพิ่นจะมองลึกซึ้งเห็นแล้วจังได้ทานติดตามมาโดยบอกลงมา กะสิบพันกีบ เอ บุญเป็นกุศลไทยเฮาเด้อ อามาอีกแล้วแม่ออกน้อยเอ็มมานี่เพิ่นก็มีปัจจัยสิบพันกีบสาธุ เออ แต่จังเป็นเด็กหนุ่มน้อยก็เป็นคนบริจาคหากเป็นเด็กแต่แต่กระใจตั้งต่อทาน เป็นนาสงสารแท้กุมารน้อยนึงชุ่มหมูเฮาพี่น้องก็เห็นแท้ได้บ่น้อยยังมีเด็กกระดอยังงูแห่งกัน กุศลลดอาตนมาท่านชื้นบานบ่มียานเอามาท่านนำเอาแล้วเป็นจำนวนสิบพันกีบ เออต่อมากาพ่อออกสีอุ่นเพิ่นกาสิบพันกีบสาธุ เป็นบุญเป็นกุศลของพระเจ้าเด้อ ท่านของเก่าไหลไปของไม่เงอไหลมากว่าตั้งเห็นหลังก็เห็นของฟ้าว่าตั้งหน้าเห็นของเงินของคำเด้
ใกล้สิฮอดแล้วเอาบุญเอาบุญถึงกินทานนำกันเนาะพี่เล็กเนาะกับผู้สาววันนาเด้อ
อ สาธุ
<laughs> สาวค่ำสมแน่สมกับขันค่ำเนาะทุกคน
เออตักบาตรญาติโคงข้าวทอด
เดี๋ยวไปนั่งบ่อนก่อนน้องเก๋ก็ทุกคนนี่
กองบุญสามัคคีไทยเฮา
ขอถ่ายหน่อยเด้อ ขอถ่ายหน่อยเด้อคนที่มา
แล้วโถงบริบูรณ์แล้ว
ถ่ายหน่อยเด้อ
กะกาเกมาสู่เอ็ดทำลาบาสีได้บัดนี้ได้
เดี๋ยวสิไปนั่งคือกันทุกคนเลยน้องเก๋ก็ ถ่ายหน่อยเด้อจ้า
เออบาสีสู่ขวัญ เออเพิ่นก็จำพรรษากระโทนจบสมบูรณ์
บรรยากาศ มื้อบุญออกพรรษาก็ประมาณนี้เลยจ้ะทุกคน
จบบริบูรณ์กะว่าแมน
ผู้คนก็มาเสิร์ฟบาตรลงหลายเลย
อันจบอันงาม
ที่บ่อนน้องเก๋ก็สิมองพูน
มาไม่แล้วแก้วแก่นสถาดีมีพ่อจันทลง
น้องเก๋สิไปนั่งบ่อนแหละ เพราะว่าถ่ายเบิร์ดเนี่ยแล้ว
สิบพันก
สิมานั่งแล้วพอดีสุดอยู่บ่อนนี้
ีสาธุ ให้เป็นบุญกันกับชุดอยู่หอหอกว้างอยู่กระเสมเด้อ สาธุ ให้เป็นบุญเป็นกุศล สาบาทนี้นั้นก็ได้มื่นหอดแสนเด้อแม่ใหญ่ อย่ามีความขาดแคลนล่างมาโฮมเจ้ากับตั้งโภชนางเข้าของกินชิ้นตอนอย่าทุกข์ยากอ่อนหลายล้นล่างมาเด้อ ตาแม่ออกเพ่งแม่ออกกระสิบพันแม่ออกกิน
อย่าเลี้ยงมือไป
กระสิบพันกีบ
นำเจ้ามัน
แม่เท่าแขนกระสิบพันกีบเป็นบุญเป็นกุศล ให้เงินไหลน่องทองไหลมาเด้
มาเพชรก็มีบ้าง
อเป็นนมโพใส่เจ้ามาหาเจ้าให้น้องเศร้าเด้อ
เออมาโทรมาแตง
สาธุ
แต่เงินแต่เงินท่องเทเด็ก บอกว่าอันนั้นมันเยิงมันเจอกูมือกูมือนาง ใกล้จอดจอดเลย เลยโลโล อืม เขาก็ดีอยู่เนาะ
โอ้ย มาอีกแล้วแม่ป้าใหญ่ไข่ทำเล่าหากำโฮมมา ว่าอีกานข้าวนี้มีเท่าใดดีน้องปลากระเบกมือมาแด่มีสิบพันกีบแท่งแท้ เงินเจ้าพ่อนมาสาธุดื้อหางลิงอยู่ฟ้าลิงลำและหามาเอานั่งคนสวยใจที่มือตะวันฟ้ากระปาโลมาเข้าโอ หายห่างให้อยู่ดีมีแห้งอายุมันควันยืนเด้อ สาธุ อืม ตามมาอีกแล้วแก้วแก่นจะท่าดี
อย่าพาวด้วยนะ
เออมีแมวน้อยคือผู้สากสิบท่านกีบ แมวลุงเล็กกสิบท่านกีบสาธุ เป็นบุญเป็นกุศลของ เพื่อเจ้าทั้งสองเด้อ ให้เงินไหลน่องทองไหลมาปรารถนาสิ่งใดขอให้ได้ดังนั้นสมดังมโนหมาย โลกาสั่งก็จะได้มีมาตองโขสนุกอยู่ในห้องอยู่ห่างหายคู่
จุ
เป็นคนร่ำคนรวยเงินแสนอย่าขาดบ้านเงินล้านอย่าขาดถุงเด้อสาธุ
เสร็จก่อน บ่ยังอันนั้นดอกไม้
ขอเอ็ดขอทำบุญบ้านเฮาภายหลังโค้งงูมาพบจู้
ดอกไม้ตัวเสืออันนั้น
เกิดจะแม่งหอดมือเก่าเนาะ
เอาอันดอกไม้เอาดอกอันนั้นขาวๆมาท่าน <laughs> ได้แต่ใบเตย
นับ
บ่ดอกไม้นะเสืออันนั้นตัวอัน
ว่าสิบปีเลย
เออ
กระเป๋าอันนะ
นับไปเดือสิบปีเขาอยู่ใด
ซื้อกระเป๋าบ่
ไปเลือกเอาอยู่บ่
ไม่เป็นไร <laughs> ผิดละ
เออเอาสิ เอ๊ะ
ผิดแต่เต็มใจ
แม่แม่ไปอยู่ที่ไหน
ผิดแต่ก็เต็มใจไม่ใช่
ไม่ต้องเบิ่งเลย
เพิ่นยายเองเนาะ
เบิ่งอะไร
อืม
โอ้
ฉันใส่ดอกไม้ผิดน้องเขียเสื้อบ้านที่มันเสื้อธงเพิ่น
เออ
ไปถ่ายคลิปที่เสื้อบ่เดี๋ยวนี้นี่
เอ็งมีแต่ถ่ายอยู่เฮ้อจักสิไปถ่ายมึงเลยบ่มีไปถ่าย
เดี๋ยวเราจะแวะมาสมทบทุนก่อสร้างให้เฮาบ่เป็นหยัง โอ้ฮัลโหล ใครโทรมาเนาะ
น่าเป็นเพลงแล้วมัน
เออ เจ้าเพิ่นยังตักบาตรไปโทรก็ย่าว่าซั่น เอามาอีกแล้วแก้วแก้นชักท่าดี เอ แม่ออกวัชดีสีสุมเพศเจ้าพันกีบสาธุ แม่ออกแดงดวงตากาสิบพันกีบ
ซื้ออันนั้นเนาะ วัสดีสวัสดิ์บ่
สาธุ
สองคนแต่ว่าเฮ้ยบ่แม่นนามสกุลเนาะแต่ว่ามันพัดกัน
ให้เป็นบุญเป็นกุศลของไทยเจ้าเด้
อ๋อคิดว่าคิดว่านามสกุล
อ เอท่านของเก่าไหลไปของไม่เมื่อไหลมากมากข้างหลังเห็นของพระมากข้างหน้าเห็นของเงินของคำ
แม่นบ่
มีเหอะบ่นี่
ให้เจ้าได้มีแนวใดก็ได้ดังนั้นสมดังมาโนหมายได้เจ้าเด้อวันนี้เป็นกุศลเด้
ป้าขี้ดินเต็มเลย คือว่าพี่เลยเอาคลิปถ่ายนำกันนะ
อ เอ
บ่ได้ลำโพด
ไม่ล้ำไม่ล้ำ
อืมเองกับตูนนะเบิ่งอ้อยคือคนละสีเลยกับตูนนะ
สติ๊ก องเองทาแป้งมา
ซึ่ง
ทาแป้งทาสติ๊ก
ไปเกี่ยวข้าวมื้อนั้นกันนะอิดนาแล
ตัวไปเกี่ยวข้าวมาเลย
เพิ่นกาสิบพันก
เกี่ยวข้าวซอยเขาไอ้ซอี
บสาธ
เกี่ยวหน้าทงบ่
ุ เป็นบุญเป็นกุศลของพระเจ้า
อืมมันจะแล้วแล้วเรานะ
เอ ทั้งมากหน้าหลายตา
ย่างอันมันยังมีซุป
สาธุ
ข้าวตัวเดซ่าข้าวโดดดิ
เอพระออกตาสุข
ข้าวที่เองก็บ่ได้หลายคือต้องหาหกคือนี่แหละ
เอ จุตา เอ
แต่มันข้าวลมซื้อสิเหิงน้ำลมนะ
สุขเข้าสุขยังสุขว่าสั่น
หลายบ่
สิบพันก
ซุกหลายีบ่ข้าวโตนะ
บสาธุ
มันข้าวดอกห้าหกคือบ่หลายกะหันกับข้าวกลางจนเมิดอยู่ทั้งเทิงนะ
ให้เป็นบุญเป็นกุศล ให้ลำมาด้วย
หน้าหลุมได้ซะ
หน้าลุมกะย่าง
ให้ถูกหวยพัฒนาเลขท้ายสามตัวได้เด้
หน้าหลุมก็ย่างหน้าทงก็ย่างบ่
อ
หน้าทงเองบ่ได้เฮ็ดเฮ็ดแต่หน้าบ้านโซโซเฮ็ดเด้
เอ
บ่มีคนเฮ็ดเฮ้ย
เงินไหลน่องทองไหลมา
อันนี้มันบ่ออกบ่เล็บ มาโต
เอาอ่อนได้
โตมาลิ้นเฮิรนเองโตกระถือไปนำในซีเพิ่น
เออ มีไล่กระคองคอยไป
หน้าอันนั้นเด้ซะหน้าพุ่นนะหน้าไก่ๆนะตัวชุมตัวไปแซมเลย
อืมมันอันนั้น
พอสักกสิบพันก
บ่นั่นนะ
เองีบ่ฮู้เองบ่ได้ไปเบิ่งตอนนั้นนะแต่บ่แม่นข้าวดอมันสิเป็นข้าวงัน
บสาธุ เป็นบุญเป็นกุศล
ข้าวงันข้าวกลาง
ให้อยู่ดีมีแห้งซื้อน้อยขายหลาย ที่ของเฮือนชานให้โอ้โสโมเป็นของตัวน้อยโมเองมาสำเร็จและได้ของให้เอิญพี่น้องชาวบ้านพึ่งพาดี
เองเป็นคนผม ฟู เองต้องรีดเลย ผมมันจึงลง อืมมัดก็คืออยู่
สาธุชื่อพุทธบาท
ฟูก็ฟูไปเลย
สิตังปฏิตังตุมหัง ขิปะเมวะ สมิสตุสัพเพปุเรนตุสังกปา
สองนิ้วนะแม่
จันโทปนารโสยถามณิโชติระโสยถา สาธุสาภโลโควินาศตุมาเตภวัตวันตรายโย ทีคายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโน ธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังภาลัง ญาตินำเด้ออุทิศกองทานกุศล อิมินาปุญญกัมเมนะอุปัสสยาคุนุต
อ๋อนึกว่าตัวปอดอะ
ราจาริโยปกาลจามาตาปิตาจายาตกาปิยามะมัง ราสกุณวันตานาราปิจาภมะมาราจาอินทาจตุโลกปาลาจาเทวตายโมมิตามนุสาจา เวริกาปิจาสเพสตาสุขีหุนตุปุญญานิปากตานิเมสุขังจติวิทังเตตุขิปังปะเปทโวมาตัง ปุญญกัมเมนะอิมินาอุทิเสนาจาคิปราหังสุลเพเจวตันุปาทนาเสทนัง ธัมมายาวานิพานาโตมามังนาสันโตสัพพทาเยวายทัสสะโตภเวภเวอุสุจิตังสติปัญญา วิริยัมหินามาลาลาพันตุโนกาสังกาตุนจวิริเยสุเมพุทธาธิปาวาโลนาโถธัมโมนาโถวารุตโมนาโถ สังโฆนาโถตาโลมามังเตโสตังมานุภาเวนามาโลกาสังลาพันตุมาทุกขปตาจานิทุกขภยปตา โสกปตาจานิโสกาโหตุสพเพปิปานิโนเอตาวตาจาอัมเหหิสัมภตัง สัพเพเทวานุโมทันตุ สาธุสัพเพสัตตะเวราโหตุสัพเพสัตตะอัพยาปัสสะโหตุสัพเพสัตตะอนิคาโหตุสัพเพสัตตะสุขีอัตตนังปริหารันตุสุขีสุขีสาธุ
จากเกมนี้ไปแต่งผ้าเข้าจังหันเด้อ พาเขาจังหัน คือมีเล็ก
นั่นแหละแคปเอา
เอ
งามบ่มุมนี้
เป็นบุญเป็นกุศล
นั่นน่ะมันเป็นแบบเซิงกับจอบนี่นะ อันตอนนี้ก็เลิกเลิกแล้วเนาะทุกคนเดี๋ยวสิพากันกลับ แต่ละคนก็เริ่มหลั่งไหลเฮือนเฮือนเพ้อเฮือนมันแล้วนี่จ้ะ
เออแม่เอ้ยสั่งข้ามสิบพันกี
โอ้
ขอบ
ผู้เมื่อก็เมื่อนะทุกคนเนาะผู้อยู่ก็อยู่
สอน
จังหันจังเพนต่อ
เออแม่แม่ออกล่ำเว้ย
สาวลาว
จากสิบพันกีบแม่ออกสมพลา
สาวผู้ไทย ใส่บาตรบุญออกพรรษา
เออแม่ยัง ตาโมตาลายที่ตาเหล
เฮ้ยเล็บ
อ้าวนี่
มาแคปแคปหน้าจอก็ได้เดี๋ยวถ่ายบ่ ถ่ายรูปน้ำกัน
เออตาลายก็ดูแล้วแม่ออกสอนสิบพัน
บ่อันนั้นก็ได้แคปเอาอยู่อันนั้นก็ได้ตัวบ่ทำมาถ่ายน้ำเดียวบ่ ละยางกายรถเมล์ว่าเป็นเพอ
สิบพันกีบแม่
สบายดี
สิบพัน
นบหญ้าโอ้ยอันนี้
สาธุ
บายบายค่ะพี่เล็ก
เออสอนมันลายสอนมันมันมีสอนกับปุ๊บด้วยสอนให้ยาก เออ
น้องเก๋ก็สิกลับแล้วเด้อจ้าพี่ๆเด้อได้บุญ ได้บุญน้ำเดียวเด้อจ้า สุขภาพร่างกายแข็งแรงอยู่ดีมีโชคมีชัยขอให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตเด้อ
เป็นกุศล
บ๊ายบาย
เออ